ผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผม
안 녕하 세 요
ขอเข้าสู่ช่องเนทเกมมิ่งครับผมกับ
안녕하 세요
โอเเจีย
ใครเอ่ยคะ
อยู่กับผมช่องจาก ผมชื่อซิดจากช่องซิดโชไหมครับ ให้เครดิตเลยนะ
ให้เครดิตด้วยนะ
<laughs> แม่ง
เครดิตเลยนะ
ครับ
แล้วคนเนี้ย
ก็เป็นเอาทักทายแบบไหนเอาปกติใช่ไหม
เออปกติเลย
โอเคขอสวัสดีครับ ผมชื่อคณาทิพย์เรียกแบบไหนก็ได้เรียกคณาทิพย์พรรัวพรเล่อะไรก็เรียกไปเลยมาจากช่องผักคณะ
คนกว่า
พรยั่วพรจ้วพรจ้วพรจารีพรรั่วพรพัว
วงเล็บ KKKK ถ้าหมายถึงคนดูอ่ะ
เอ้าแย่ว่ะ
นี่มันรอบที่สองนี่เป็นรอบที่สองแล้วนะ
น่า
เออเนาะ แม่งดีแม่งเดจาวู
เชี่ยเด็กแว้น
ตามทุกมันก็จะเห็นว่าเราเคยพูดแบบนี้
เด็กแว้น
โอเค
เมื่อกี้มีเด็กแว้นผ่านหน้าบ้านฉัน
พวกเรานะ ตอนเนี้ย
เด็กแว้น
พวกเราอยู่ในที่ backroom ที่พร้อมจะมีผีมากระชากตูดแล้วด้วย กระชากเราสิ
แน่ใจ
อุ้ย
แน่ใจนะว่ามีผีมายังไม่ผีเลยสัก
อย่าอย่า เอ็งเชื่อยัง เอ็งรอดไปได้ไงวะเนี่ยแม่งแปลก
ไหนตาฝาดไปเองเมื่อกี้ตาฝาด
มันเร็วมากนะ
ใช่ไหม
วิ่งล่ะเราวิ่งคนแรกล่ะ บินมันไม่สนลูกใครตอนนี้หนีละ
ไอ้เนี่ยตา
นี่เลย
ผีตาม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 
นี่อะไร
เฮ้ยทางบันได
อย่าไปอย่าไปอย่าไปทางนั้นทางนั้นอ่ะทางนั้นทางนั้นอ่ะทางนั้นมันเป็นทางไปพูรูม
อะไรนะแฟนอะไรนะ
ไปพูรูมพูรูม
คาทูลู
อย่าไปอย่าไปอย่าไปอันตรายจำได้
พูรูมมันยากเกิน
ครับ
หาทางออกยากขี้เกียจ
จำได้ ถ้าจำได้ไหมครับ ถ้าจำได้ไหมครับแค่เป็นประมาณ
เอาครับ
นี่มึงดูดิร่องของ เนี่ยใครหอมเข้าไปได้เนี่ยเห็นปะร่องคนหอม
พวกเราไม่เคยหลง
อ้าวเอาอีกแล้วเหรอไปนึงนะไปนึงเดี๋ยวมาไปนึงช่วยสอนแม่ถ่ายรูปส่งรูปแป๊บ
โอ้
เอ๊ะแกล้ง
มาแล้ว
เอ้ย อุตส่าห์จะแกล้งซะหน่อยไม่มาจังวะ
แม่ส่งมา
อ๋อไปแล้ว ถึงว่าแกล้งมันดีกว่าทุกคน แกล้งอะไรดีทุกคนฝากคอมเมนต์ด้วยครับผมทุกคน ฝากคอมเมนต์กันด้วยเด้อว่าอยากจะให้แกล้งคนได้ด้วยวิธีไหน เนอะชิด
ไปด้วย
ทำไมนายเงียบอ่ะ
และนี่คือคำถาม พรุ่งนี้เราจะทำคลิปอะไรกัน
พรุ่งนี้เหรอ โคโรเดียวด่ะทุยไม่รู้หาเดาเอง
เอาชีวิตรอดโดยการแปลงร่างเป็นสัตว์
ก็อยากจะทำเหมือนกันนะแต่ว่าขี้เกียจ ก็ทำได้แหละ
กลับมาแล้วขอใส่หูฟังแป๊บหนึ่ง หลังจากที่เอาหูฟังมาจากพี่ชาย
โอเค ผมกับ
กลับมาแล้ว
พอนลวกกับซิดจะมาร่วมวงชะตากรรมแห่งความสนุกสนาน พวกเราไม่เคยตายเลยสักครั้งหนึ่ง
แล้วไม่มีใครกรี๊ดเลยสักคนด้วย
เอาละเรา เอาละเราจะไปหาคาทูลูกัน
เราพูดได้เต็มปากนะว่าไม่มีใครกรี๊ดเลยสักคน
ไปหา
เดี๋ยวจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจเลย
ถุย ไม่ทางเดิม
เอ๊ะ
ฉันมีไม้
มันไม่ทางไปอยู่อะแต่ว่าฉันจำไม่ค่อยได้เพราะว่ามันไปยาก
ไป เราพูดได้เต็มปากนะว่าพวกเรายังไม่มีใครกรี๊ดสักคน
ใช่ยัง
เดี๋ยวก็มี
เออผมขอเล่าสอนผมคือตอนนั้นคือผมเล่นด่านเนี้ยในด่านดีเอ็นอะแล้วคือผมแทบสติแตกนะ แทบสติแตกเลยอะ
มีคำถามตอนที่ monster ตัวนั้นมันวิ่งมาหาเรานี่คือเรากรี๊ดเสียงเข้าไมค์ไหมวะเนี่ย
สติแตกผมบอกตรงฮะสติแตก ผมโดนกับตัวรู้เนี่ย
โอเค อยู่ไหนอะหายังไม่เจออะ
อุ้ย
เจอ รอด้วย
ทำไม
อ้าวแล้วเรื่องที่เราจะมาทำกันวันนี้
เพลงมันแปลก
ยึดครองโลกนี้ให้จงได้
โอ้พวกเราหาวิธีออกจาก backroom กันเถอะแล้วเราจะไปกินบุฟเฟ่อะไรดีอ่ะ
ๆรู้สึกว่าเพลงนี้อาจจะติดลิขสิทธิ์
วิธี
หนีเหอะ
เราพูดต่อจริงจังมาก
ที่นี่ หนี
ภารกิจ
หนี
ออกมา
ที่นี่อ่ะ
จากแบ็คจะยึดครองโลกนี้จงได้
ที่นี่อ่ะที่เสียลิขสิทธิ์
เดี๋ยวแปลกๆแล้วคุณนะคุณนะยึดครองโลกอ่ะ
ตรงนั้นอ่ะ ตรงนั้นอ่ะลิขสิทธิ์ตรงนั้นอ่ะลิขสิทธิ์เลย แม่งเพลงลิขสิทธิ์
แต่สิช่องโอเว่น
ภารกิจของเราคือออกไปจากที่นี่เรายึดครองโลกให้จงได้
นั่นมันช่องโอเว่น
อ่ะรู้ดีนี่ ยึดครองโลกนี้
ใช่ไงก็
ไป
ให้จงได้
จะดูเหมือนกันอ่ะ
เอ้า
ฮะ
ไม่มีใครจะ
นึกว่าทางออก
เออ
โอ้อะไรอ่ะ
โอ้ยไอเนฟไป เสียตาย
ถ้าเจอผีอะไรกูตายคนแรกกูบอกตรงอุ้ยทางขึ้น
ไม่ตายหรอกแค่พิการ
โอ้อะไรอ่ะ
คน
ไป
ขึ้นไปไม่
เข้า
คน
เร็วเร็ว
อ้ายพี่ วิเราจะไปด่านไหนกันนะ
โอเคเราใช้เวลาผ่านด่านแรก5 นาที 47 วินาที
โอเค
เย่
เนาะเรา
เย่นานนะโคตรแรงโอ้โอ้โหโคตรดู
จะ เลเวล
ริเวอร์นี้มันอันตรายมาก น่ากลัวด้วย
ทุกคนถ้า มันไม่ใช่ไอเลเวลโอ้จำได้แล้ว
ผมบอกตรงนะผมกรี๊ดแน่นอนด่านเนี้ยกรี๊ดแน่นอน
เอ้ยใช่ปะที่ไฟดับแล้ว monster จะมา
เออใช่สไมเลอร์
ใช่ปะที่เราบอกไปเมื่อกี้
เออใช่ถูกเพลงเลย
อุ้ยแปลว่าถ้าไฟดับปุ๊บพวกเราแอบอยู่ในเนี้ยแหละ
ฟังนะพวกเรา
อยากแอบอยู่เนี่ย
ต้องใช้หัวสมองความจำให้มันที่สุดนะ ชิบอ่ะไงไฟมันเริ่มดับละ
สมองพวกเราก็แค่
กูวิ่งแล้วกูวิ่ง แล้วกูวิ่ง
แอบตรงไหนอะ
มันต้องมีทางกลับมันต้องมีทางแอบได้ตอนนี้เราต้องหาทางออกเราได้หาทางออกด่วนๆเร็วสุดเท่าที่ทำได้ ก่อนที่ไฟมันจะดับ ไม่งั้นได้บรรลัยหมดตี้
โอ้ ย วิ่งแล้ว
แม่งโคตรตึงเครียดเลย
ขอบแตก
ไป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 
นี่มัน ผมท่วมขี้เนี่ย
ไป เลเวล2
ไปไหนอะ
เลเวล2ท่อแห่งความฝัน
โอ้โห
ทำไมมันด่าไม่ถึงนาทีที่เหรอ
โอ้ อี
อันนี้คือด่านท่อแห่งความฝันเป็นด่านที่มีแต่ท่อทางยาวมันยาวมาก แต่เป็นด่านที่แม่ง
อ๋อเห็นแล้วทุกคน อ่ะ
ด่านนี้ผมเกลียดแล้วด่านนี้แม่งน่ากลัวสุดแล้ว สำหรับส่วนตัวนะมันลูกเล่นมันแปลกๆกัน มันดูวังเวงเกินไปไง
เอ่อ
เห็นนั่นไหม เห็นนั่นไหม
แปลก แปลกๆอ่ะ โอ้โอเค
ตามมาให้เขาไปนำหน้าก่อนเลยถ้าเขาเจอผีเขาตามคนแรก <laughs> คติประจำใจ เจอคนแรกตามคนแรก
ฉันไม่ยอมอยู่หลังสุดอะฉันไม่ยอมอยู่หลังสุดอะอยู่หลังสุดก็อันตรายอะ
เออใช่
ที่ตรงกลาง
อยู่ตรงกลางแบบแล้ว เดี๋ยวดูเดี๋ยวพยายามดูข้างหลังให้ นั่นหน้าอะไรแฝงๆอ่ะ คนตาฝาดมั้ง
อุ้ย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 เอาไปจับบึ้เอาไปจับบึ้เอาไปจับบึ้อ่ะกูอยู่โอเคกูไม่อยู่หลังสุดไอ้แดงกูไม่ยอมอยู่หลังสุดหรอก มา
ตามหลังอยู่เพื่อนตอนแรกตามหลังอยู่อะ
ไอ้ยอย่าวิ่งสิ
ทุกคนระวัง
โอ้โห กูไม่ยอม
ลางสังหรณ์ผมบอกว่ารู้สึกว่าเรากำลังจะเจอเรื่องชิบหาย หนี
เดินแปลกๆเออมันเดินแปลกๆอ่ะรอด้วย
ข้างหลัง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 
วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้วิ่งไม่ได้ ไอ้ไฟเยอะ ประตูสีฟ้าไหนอ่ะ
นี่ไงมาถึงห้องใหม่ละ ห้องเจสักอย่างรวมอ่ะอ่านไม่ค่อยออก โทษทีนะคือว่าผมอ่านเก็บไม่ค่อยออกนะครับคนดู
ไหนอ่ะ
เมื่อกี้ชิบหาย
ไหนผีอ่ะ
อุ้ยไปมามามาไปไปไป
เออ นั่นเหรอ
อ้าวเฮ้ยหายกันหมดเลย
อยู่นี่เดินกลับมาดิ
นี่คือห้องอะไรอ่ะ
ห้องฟ้าไปอยู่ห้องฟ้ากันเหรอ
อ๋อ อ๋อ
ห้
achievement เราได้ achievement กัน
อง Easter egg ห้อง Easter egg
อยู่ไหนกันล่ะ แป๊บนึง
มันได้ achievement อ่ะมันได้เหรียญตา
ทุกคนฟังนะโอเคมาทุกคน
โอ้
ทำงานเป็นระบบเดี๋ยวฉันอ่ะฉันอยู่ตรงกลางส่วน ฉันอ่ะฉันจะดูข้างหน้าข้างหลังให้โอเคนะฉันจะดูแถวข้างหลังข้างหน้าให้
ส่วนฉันจะอยู่ตรงกลางแล้วฉันจะใส่ส่วนฉันจะอยู่หลังสุดแล้วใส่เกียร์หมาให้เร็วที่สุด
ฉันอยู่หน้าสุดอยู่หน้าสุดแกอยู่ตรงกลางเดี๋ยวฉันอยู่หน้าสุด
ฉันนำ นั่นใครอ่ะ
ออกไป
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลคนเล่นจริงคนเล่นจริง
เปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ เอ้ยทุกคนฟังนะถ้าเวลาวิ่งอ่ะให้แนะนำ ถ้าเวลาวิ่งอ่ะแนะนำให้วิ่งอ่ะแนะนำให้วิ่งถึงแค่ครึ่งหนึ่งแนะนำ ให้วิ่งถึงครึ่งหนึ่งแล้วหยุดแนะนำนะเกมผีสวนมากประมาณนี้ สูตรเล่นง่ายๆอ่ะ แนะนำนะคนดูแต่ว่าถ้าเจอผีจริงก็สับเกียร์แตกเลย
ไปทางไหนกันดีอ่ะ
โอ้ยมันหลง
ขวาร้ายซ้ายขวาร้ายไปเลยไปทางซ้ายไป
มันบอกว่าขวาร้ายมันเดินกลับไปทางเดิมไม่ใช่เหรอ
ขวา
รู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมหน้าจอเป็นแบบเนี้ยทำไมหน้าจอมันเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อเพื่อนเองกดผิดเพื่อนเห็นไหมกดอ่ะ
มันเป็นอยู่เลย
ไอ้เล่นในคอมมือถือ
อะ อ๋อ
เห็นปะ
แล้วถ้าเรากดไอ้อันนี้มันจะเป็นอะไรอ่ะ
มันจะเป็นแบบหน้าจอน่ากลัวแบบนี้ เพิ่มความตื่นเต้น
อะฮะแล้ว มันจะอะไรนะ
มันแค่เปิดหน้าจอเอง ด่านนี้เป็นด่านที่เสียเวลาสุดแล้วตรง
เปิดเหมือนเดิมน่าจะดีอ่ะ
คลิป
เหมือนช่วงยุคเก่าๆตอน
นี้ผมขอมานะครับผมคลิปนี้คลิปพัฒนา โอเคบ๊ายบายทุกคน